ออกเดินทางมาตั้งไกลแสนไกลเจอผู้คนมากมายหลายหลากอยู่แค่เพียงข้ามวันพอสว่างรุ่งสางก็ต้องจากต่างต้องออกเดินทางไปอีกไกลแสนไกลถ้าฉันจะฝากความรักไว้ที่เธอ เมื่อเธอเดินทางให้เธอติดตัวไว้ ว่ามีคนคิดถึงเธอแม้ห่างกันเท่าไรไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน บอกลา บอกกันก่อนได้ไหม ไม่ว่าไกลเท่าไรเรายังจะ
รักรักมากรักหมอหล้ารักจัง
แค่เพียงคำลาแต่ใจไม่ร้างลา
ก็เสียดายนะแล้วยายก็เฒ่าไปแล้ว <laughs> กัน ก็ยังคิดถึงอยู่นะคิดถึงอยู่ทุกวันนะนะแต่ไปเบิ่งว่ามันก็โอ้ยยังคิดถึงอย่างบนหน้าเลยโอ้ยคิดถึงหมอหล้า แต่แต่แค่ว่าคิดถึงหมอหล้านะใจทำไงอ่ะ <laughs> ก็คิดถึงหมอหล้าเนี่ย แกก็ไปของแกไป ประสบการณ์ของแกเนาะก็ไปเรื่อยๆนะเป็นหมอมาอยู่เป็นกับที่ก็ไปเรื่อยๆนะสาธุขอให้หมอหล้ามีร่างกายแข็งแรงแข็งแรงเด้อมีอยู่ยืนพร้อมแล้วก็ไปอยู่ทางหน้าก็ ให้อยู่ดีมีความสุขคนนะมีความเจริญนะอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าเป็นอะไร ให้กล้าให้แข็งแข็งดังฟ้ากล้าดังตะวันท่านเด้อหมอหล้าเอ๋ยมีอายุยืนเด้อมีร่างกายแข็งแรงมีสติที่ดี สติแจ่มใสมีวาจาที่ศักดิ์สิทธิ์คิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สมใจมุ่งมา่ปรารถนาเด้อหมอหล้าเด้อ
ขอให้หมอมีความสุขความเจริญต่อไปครับ <laughs> มีความดีจงรักดีดีตลอด อย่าต้นปลอดปลายคดไม่สดใส เป็นสิ้นเกลือรักษาเค็มเค็มเรื่อยไป ตกถิ่นใดก็ไม่จืดยืดความเค็ม
นี่นี่ละความดีว่าล่ะ
<laughs>
เออขอให้ หมออายุยืนยาวเด้อคือยายเด้อคุณหมอค่ะ อุ้ยก็หลายปีแล้วตั้งแต่อยู่หมานะหลายปีนะคะ ทำยังหมอทำมันเป็นคนป่วยก็ เนี่ยอันเนี้ยตัวชี้บงการให้ยายเป็นคนป่วยยังหมอทำมันนั่นนะ ก็หมอนัด เออ เราออกกำลังกายแล้วก็เป็นคนป่วย สารพัดทุกอย่างนะคะ นะ สนิทสนมที่สุดเลย ประทับทุกสิ่งทุกอย่างเลยค่ะเรื่องของกินของอยาก มีฝักไปกงเพกาเอาไปฝาก <laughs> มีของกินไปฝากคุณหมอก็คิดถึงก็อยากเอาไปให้ก็จะไม่ไกลเหลือเกินเดี๋ยวนี้ แล้วก็เฒ่าแล้วลูกก็จะไปเฮ้ยยานรถโจนนี่ค่ะขอให้อายุยืนๆเด้อค่ะหมอ คิดถึงจะอยากไปหาก็ไปบ่ได้ยายก็เฒ่าแล้วเนาะ
เราเป็นเพื่อนกันแล้วไม่ว่านานเท่าไรยังไงก็เป็นเพื่อนกัน เอ่ยแค่เพียงคำลา พ้นค่ำคืนนิทราไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน
อวยพร ให้ให้มีความสุขมีความเจริญ ร่างกายแข็งแรงนะเนาะแกมาอยู่อนามัยบ้านนาคอก็เหิงเนาะมาพัฒนา มามีความรู้ อะไรให้ ชาวบ้านผู้สูงอายุก็ หลายแล้วเนาะ ถึงเวลาปลดเกษียณก็ขอให้มีความสุขความเจริญ ร่างกายแข็งแรง นะเนาะมาก็มีความรู้จ้างบานคอมีหมอล้านเนี่ยแกนนำมา
ไปผูกข้อไม้ข้อมือเอาขวัญให้หมอล่า
ยายก็
ออกเดินทางมาตั้งไกลแสนไกลเจอผู้คนมากมายหลาย
เออ ติ๋มเอ้ยแม่อา ยายรักเด้อยายรักรักที่สุดรักว่าแม่นซื้อยายรักยายรักเหมือนหลานรักทุกคน เป็นห่วงฮักทุกคนแล้ว คือว่านับถือป้าดุมมาตั้งแต่ อย่างน้อยป้าดุมแกอุปสรรคทำคำสู่มาก็ ทุกมาถึงมูลูกมูหลานป้าดุมนี่ก็ ฮักป้าดุมมาเลิศประเลิศเลิศนะเราซื้อเล่นกันเด้อเอิ้นธรรมดาป้าดุมป้าดุม ก็ก็เลยรัก รักแท้ๆนะรักทั้ง ลูกทั้งหลานในไส้ฮะนะเออทั้งรักทั้งฮักทั้งนะเขาบอกมูแต่เบิ้ลนะยายยายรักเด้ฮักจังวะฮักงูน้องทุกคนได้วะ ยายติ๋มก็ฮัก ให้ยายติ๋มก็ เกษียณมาแล้วก็ อย่าทำงานหนักเด้อยายติ๋มเด้อ รักษาสุขภาพก็ไว้อะไรก็มีอะไรก็พร้อมแล้วลูกเต้าก็บ่ได้ห่วงเราบ่ได้ทำให้เขากินเนาะก็ทำกินเองได้แล้ว
เอ่ยแค่เพียงคำลา ไม่ต้องมี
เห็นได้ยายบ่มีคำว่ายายเว้าบ่เก่ง
ยังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลา ก่อนจะผ่านคืนนี้แค่ได้มีความสุขแค่นี้ก็มีแรงใจ เอ่ยแค่เพียงคำลาสักวันจะกลับมาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลาเราเป็นเพื่อนกันแล้วไม่ว่านานเท่าไรยังไงก็เป็นเพื่อนกันเอ่ยแค่เพียงคำลาพ้นค่ำคืนนิทราไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน
อ้าวป้าติ๋มได้ พักหยุดราชการแล้วก็ขอให้อยู่ดีมีสุขสบายดีเหมือนยายเด้อป้าติ๋มเอ้ยอย่าให้เจ็บให้ไข้อย่าให้ป่วยอย่าได้เข้าโรงพยาบาลอย่างยายเด้ยายตั้งแต่มานี่บ่เคยบ่ว่าตั้งแต่มือไหนบ่เคยได้เข้าโรงพยาบาลเลยครับป้าติ๋มป้าติ๋มก็เห็นอยู่ มีจะไปฉีดยาหมากัดเนี่ยป้าตาล อืมโนกันบ่เคยได้เข้าโรงพยาบาลเนาะ เอาแต่เอาแต่คนอื่นไป
ก่อนลาบอกกันก่อนได้ไหม ไม่ว่าไกลเท่าไรเรายังจะคิดถึงกัน เอ่ยแค่เพียงคำลาแต่ใจไม่ร้างลาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลาเธอจับมือกับฉัน ทุกเรื่องใดไม่หวั่นพักมันให้เธอผ่อนคลายเอ่ยแค่เพียงคำลาไม่ต้องมีสัญญาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน
ถ้าปลดเกษียณแล้วก็ขอให้มีความสุข อยู่บ้าน <laughs> ทำงานปกติอสมแล้วว่าเนาะ <laughs> ออกจากอนามัยแล้วก็มาอยู่บ้าน มา พัฒนาอสมนะ นี่อีกไม่หน้าที่หนึ่งเนาะ ก็ขอให้มีความสุข ความเจริญ ขอให้อย่าเจ็บอย่าไข้อย่ายากอย่าจน ขอให้มีความสุขความสุข
ขอให้ป้าติ๋มมีความสุขความเจริญต่อไปครับ ขอให้อยู่ดีมีสุข ความเจ็บไม่ได้ความไข้มีขอให้อยู่ดีตลอดไปครับ
<laughs>